สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมปี 68 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับผมนะครับอีกหนึ่งวันก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดนะวันนี้ผมก็ อายุครบ 44 ปี พอดีเลยนะครับในปีนี้ นะฮะก็เดี๋ยวจะมาเล่านะครับถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในการทำช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงของอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต จะมีแนวทางทิศทางเนี่ยเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิดีโอนะครับผ่านทาง YouTube นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะพูดถึงนะครับเรื่องของอันดับปืนที่ผมเนี่ยถ้าเลือกได้ 3 อันดับแรก นะในจำนวนประมาณสัก 20 กระบอกเนี่ยผมชอบปืนอะไรมากที่สุด นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะเรียกว่าฟังไปเพลินๆนะครับในคลิปนี้ ย้อนเวลากลับไป สมัยก่อนนะครับโดยประมาณก็ 4-5 ปีที่ผ่านมา ผมเนี่ยเริ่มที่จะทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ทำคลิปติวฟิสิกส์เพราะว่าในส่วนตัวก็เป็นครูสอนฟิสิกส์นะครับจากนั้นก็ติวฟิสิกส์ไปนะแล้วก็มีเป็นปืนนะเป็นปืนก๊อก19นั่นคือปืนกระบอกแรกของผมนะครับก็เอาคลิปปืนก๊อก19เนี่ยมาลงปรากฏว่ายอดวิวค่อนข้างดีนะนั่นคือจุดที่1นะครับแล้วก็หลังจากก๊อก19เนี่ยก็มีปืนอื่นๆนะเข้ามามีอยู่5กระบอกนะครับจากนั้นก็ถ่ายคลิปเรื่องของปืนสะสมนะยอดวิวทาง YouTube ค่อนข้างแตกต่างกับการทำคลิปติวฟิสิกส์นะนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับในการที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าการทำคลิปยิงปืนหรือว่ารีวิวปืนเนี่ย คนให้ความสนใจพอสมควร ก็เลยค่อนข้างเบรกนะครับเรื่องของการติวฟิสิกส์เอาไว้จากนั้นก็มาเดินเรื่องในเรื่องของอาวุธปืน ในส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ การอ่าน ชอบอ่านหนังสือ ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนทั้งหมดในเมืองไทยคืออ่าน อย่างเดียวถ้ามีหนังสือนะครับตามแผงตลาดนัด ก็จะเหมามาเลยนะที่บ้านตอนนี้มีอยู่โอ้โหน่าจะเยอะมากนะครับ ชอบอ่านนะอ่านไปอ่านไปนะครับแล้วประเด็นไหนที่มันน่าสนใจผมก็หยิบยกขึ้นมาสร้างเป็นคลิปสักคลิปหนึ่งในเรื่องของจุดที่น่าสนใจทั้งแง่กฎหมายแง่ของอาวุธปืนแง่ของการใช้การดูแลรักษานะครับหรือว่าในเชิงของ สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวนะทั้งหมดนะครับที่มันเกี่ยวข้องผมก็จะมาเรียบเรียงแล้วก็พูดผ่านทางคลิปวิดีโอ นะนั่นคือจุดเริ่มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำแบบนี้เรื่อยมานะครับโดยที่อุปกรณ์เนี่ยไม่มีอะไรเลย ก็คือมีแค่ กล้องเก่าๆนะไมค์ก็ไม่มี กล้องกับขาตั้งกล้องแค่นั้นแล้วก็พูดสดๆไปนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มใช้เป็น iPad นะ Air 2 สมัยก่อนนะครับใช้เครื่องเดียวเลย นะเป็นตัวการถ่ายคลิปนะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับซึ่งในกล้องหน้าเนี่ยภาพเนี่ยไม่ชัดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับอาศัยว่ามีอุปกรณ์แค่นี้ก็ใช้แค่นี้เรื่อยมานะครับเรื่อยมานะแล้วผมก็โชคดีนะครับตรงที่ว่าเพื่อนสมาชิกท่านก็ ให้ความเมตตานะท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับบอกว่ามีปืนกระบอกนั้นกระบอกนี้อยากจะลองไปทำรีวิวไหม ผมก็ได้พูดคุยนะครับแล้วก็นัดกันก็มาเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะจากเพื่อนสมาชิกว่ามีปืนนู่นปืนนี่เข้ามาพอสมควร แล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับทางร้านปืนที่ย่านวังบูรพา นะครับก็เริ่มจากคุณอุเทนร้านปืนกฤษณะ นะท่านก็ได้พูดคุยตอนนั้นเนี่ยผมไปรับปืนเดย่า MK12 ท่านก็ให้เกียรติผมนะครับในการพูดคุย คือเป็นคนที่ให้เกียรติผมมากๆนะแล้วก็วันที่ไปรับปืนท่านก็ ไปต้อนรับ นะครับไปต้อนรับแล้วก็ได้พูดคุยกันเรื่อยมานะเรื่อยมานะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นแรกแล้วก็จะเป็น คุณชาตรี ร้านปืนเอกพัฒน์นะครับซึ่งท่านก็จะดูแลเรื่องของปืนสวัสดิการสนอสนะครับสมัยก่อนนะท่านก็ได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับผมนะครับสมัยนั้นจะเป็นก๊อกมาริเนอร์ นะครับนั่นก็คือจุดที่2นะคุณชาตรีนะครับร้านปืนเอกพัฒน์ แล้วก็จุดที่3นะครับก็คือจะเป็นคุณประเวก คุณประเวกเนี่ยจะเป็นเครือของเทารัตน์ร้านปืนเนรมิตนะ คนนี้ต้องบอกว่าสุดยอด นะใจนักเลง นะพูดคำไหนคำนั้นนะครับแล้วก็ จุดที่ผมเนี่ยประทับใจกับคุณประเวกมากนั่นก็คือท่าน คิดว่าผมเนี่ยเหมือนกับเป็นน้องชาย นะครับคนหนึ่งมีอะไรก็จะบอกจะกล่าวนะอะไรที่มันอาจจะดูแล้วไม่ค่อยเหมาะในเรื่องของการทำคลิปท่านก็จะพูดนะครับด้วยที่ว่า พูดด้วยความเป็นห่วง อย่างจริงนะอย่างจริงใจเลยนะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณประเวกไปอย่างสูงนะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็จะมีร้านปืนนะครับก็คือร้านปืนเทพากร นะคุณวีระเทพนะครับท่านก็ติดต่อเข้ามานะผ่านทางโทรศัพท์พูดคุยในประเด็นที่ผมประทับใจมากนะครับกับคุณวีระเทพก็คือ ท่านจะบอกว่าในการที่ ทำคลิปวิดีโอหรือว่าในการที่จะรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย จะดูที่ประโยชน์ของผู้ที่ชมเนี่ยเป็นหลักเลย ของผู้รับชมเป็นหลัก นะเรื่องของอื่นๆเนี่ยอันนี้เอาไว้ที่หลังแต่ขอประโยชน์ของผู้รับชมเป็นหลักนะแล้วก็ไม่เน้นเรื่องของการโปรโมทไม่เน้นเรื่องของการตลาดนะทำสไตล์ไหนก็แล้วแต่เลยอันนี้ผมว่าดีมากๆนะครับดีมากๆนั่นคือร้านปืนเทพากร คุณวรเทพนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคุณเอ็ดดี้ นะก็คือร้านปืนไกอาร์ม นะร้านปืนไกอาร์มท่านก็จะมีสไตล์เนี่ยคล้ายๆกับทางคุณวีระเทพ ก็คือฟรีสไตล์ในการทำคลิปวิดีโอไม่มีการมาจำกัดมาบล็อกเลยว่าจะต้องแบบนั้นแบบนี้ เต็มที่จะพูดอะไรก็คือพูดได้เลย นะแล้วก็อีกหลายๆร้านนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับร้านปืนทุกๆร้านเลยนะที่ให้เกียรติผมมากๆนะครับ บวกถึงนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกำลังใจที่ยอดเยี่ยมนะบอกเลยว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้มาพบเจอกับคนหลายๆกลุ่มหลายๆแบบนะส่วนใหญ่ 90% เลยนะครับก็คือจะมีความชื่นชอบแล้วก็รักในอาวุธปืน ส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยที่อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของอาวุธปืนอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่คนกลุ่มใหญ่เนี่ยรักในอาวุธปืนผมก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้พูดถึงนะครับแง่มุมต่างๆของอาวุธปืนแล้วก็ ชักชวนเชิญชวนให้พวกเรานะครับในกลุ่มใหญ่เนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับทุกอย่างเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมก็รับราชการครูเมื่อก่อนก็รับราชการครูนะครับตอนนี้ก็ยังคงรับราชการครูสอนฟิสิกส์อยู่นะพอช่วงเวลาที่เป็นช่วงเปิดเทอม แบบนี้ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะครับเรื่องของการไปยิงที่สนามนี้อาจจะน้อยนะต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับแต่ก็มีนะแต่อาจจะน้อยกว่าช่วงปิดเทอมช่วงปิดเทอมเนี่ยได้เลยนะมาทีก็เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงนะครับแต่ตอนนี้เปิดเทอมแล้วก็อาจจะ เบรกไว้แต่ก็ไม่ได้หยุดนะถ้ามีนะครับเรื่องของช่วงจังหวะ ก็จะไปยิงนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่ผมเนี่ยคุยเอาไว้กับเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง ถ้ามีปืนอยู่ประมาณ40กระบอก 40กระบอกนะครับโอ้โหเยอะมากนะเยอะมากเดี๋ยวไว้ค่อยทยอยนะทยอยนะครับเป็นปืนโมเดลเก่าๆแล้วผมเนี่ยยังไม่เคยได้ยิงอยู่หลายกระบอกมากโดยเฉพาะกลุ่มของปืนลูกซองนะครับ side by side หรือว่า over under นะก็คือลูกซองขนานนะครับแฝดซ้อนแล้วก็แบบเนี้ย ตั้งขึ้นนะเยอะมากแล้วก็กระสุนนะครับ 5.56 นะ.223 นะครับ308 อะไรพวกเนี้ยอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวไปค่อยๆทยอยนะครับช่วงของเวลาที่เหมาะก็จะไปทำรีวิวกันนะครับ ทีนี้มองต่อไปในอนาคตนะครับว่าแนวทางนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะเดินไป มันจะเป็นรูปแบบไหน นะครับในอนาคตกับปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเชื่อมโยงกัน เดินทางคล้ายๆกันนะครับก็คือมีจังหวะเวลาก็ทำคลิปวิดีโอนะถ้าเผื่อว่าเป็นปืนนะครับที่ น่าสนใจทั้งที่ยิงแล้วหรือว่ายังไม่ได้ยิง ถ้ามีจังหวะผมก็จะถ่ายนะครับในสนามยิงปืนนะอันนี้ก็คือทั่วๆไปเลยนะครับแต่ที่อยากมากๆนะก็คือเรื่องของ เทคนิคการถ่าย ผมอยากนะครับถ่ายเป็นลักษณะของ การ slow motion แต่ผมปรึกษากับ คนที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับกล้องแล้วว่ามันจะต้องใช้กล้องที่เฉพาะทาง ถ่าย slow เฉพาะทางเลยนะ ก็ยังคิดอยู่ว่ายังอยากจะทำนะเผื่อนะครับว่าท่านใด นะฮะ มีนะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็อาจจะลองมาพูดคุย แล้วก็ลองมาทำคลิปวิดีโอที่มันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในแง่มุมของการศึกษา กระสุนปืน อาวุธปืนนะครับในมุมมองของคนไทย นะครับแล้วผมเนี่ยสอนฟิสิกส์ก็อาจจะใช้นะครับเรื่องของฟิสิกส์เนี่ยเข้าไปอธิบาย ปรากฏการณ์นะครับในช่วงเสี้ยววินาที แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับว่าอันเนี้ย มันคืออะไร แล้วสามารถที่จะเอาไปเชื่อมโยงนะครับในการใช้งานตัวปืนเนี่ยอย่างไรจึงจะเกิด ประสิทธิภาพนะหรือว่าลดเรื่องของความอันตราย เนี่ยผมอยากทำนะครับเรื่องนี้นะแล้วก็ในเรื่องของข่าวๆนะครับการอัปเดตอันเนี้ยยังคงเอาไว้แน่นอนนะครับแน่นอน ถ้ามีข่าวอะไรที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า สามารถที่จะสื่อสารออกไปได้แล้วก็ไม่ได้มีผลเสียกับใครผมก็จะนำข่าวสารเหล่านั้นเอามาพูดนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการอัปเดต ช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับประเด็นที่2เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของถ้าจะให้ผมเนี่ยเลือกปืนที่มีอยู่ ประมาณหลายกระบอกนะในการครอบครองเนี่ย ผม รู้สึกว่าประทับใจนะครับกระบอกไหนบ้าง3กระบอก นะ3กระบอกนะครับ กระบอกแรกสุดนะอันนี้เป็นความ ภูมิใจนะเป็นความประทับใจที่สุดของผมนะครับนั่นก็คือ ปืนกระบอกนี้ นี่เลยครับ ปืน Taurus Tiger โมเดล 992 นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับจับถือปืนเปิดโม่ เหตุผลนะครับในเรื่องของความภูมิใจนั่นก็คือ นี่นะครับ มีลายเซ็นของผม นะประทับอยู่บนตัวปืนนะครับจำนวน 9 กระบอกทั่วประเทศ 9 กระบอกทั่วประเทศนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่น่าเชื่อนะครับว่า จะมีเพื่อนสมาชิกที่ให้เกียรติผมขนาดนี้ นะในการที่จะรับตัวปืนนะครับที่มีลายเซ็น นะครับตรงนี้แล้วก็เอาไว้ใช้งานนะครับเก็บ ดูแลรักษานะครับโอ้โหถือว่าเป็นความที่พูดไม่ถูกนะเป็นความประทับใจมากนะครับนี่คือปืนกระบอกแรกนะยังไงต้องมีปืนกระบอกนี้แน่นอนถ้าเผื่อว่าจะมีการจัดอันดับนะครับนี่เลย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ยิงนะครับเก็บ เป็น2โม่นะเป็นทั้ง.22 LR แล้วก็แมกนัมนะครับนี่อันนี้คือกระบอกที่1นะครับยี่ห้อเทารัส นะ โอเคผ่าน กระบอกที่2นะครับ เป็นความภาคภูมิใจ ที่ผมเนี่ยได้รับตัวปืน มาไว้ในครอบครอง นะครับกระบอกนี้ หักลำไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจบปี 2518 หลายคนไม่ชอบ หลายคนแอนตี้หลายคนเรียกว่าบอกโอ้โหอย่าไปยุ่งเลยนะครับปืนแบบนี้นะ แต่สำหรับผมไม่ใช่ นะผมชอบรักแล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจ นะครับในปืนไทยประดิษฐ์นะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผมชอบแล้วก็รักปืนไทยประดิษฐ์ นี่ นะเป็นความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยเราอันนี้คือกระบอกที่2นะเรื่องของการยิงเรื่องของความอันตรายเอาไว้ที่หลังนะแต่มันคือความภาคภูมิใจนะครับนี่คือกระบอกที่2กระบอกที่3นะครับ เป็นปืนขนาด9มิลลิเมตรนะ เลือกยากมากนะครับเลือกยากมากหลายๆยี่ห้อเนี่ยดี นะครับดี ปืนโหเยอะประมาณสัก 7-8 โมเดลนะครับที่มันอยู่ใน list ของผม แต่กระบอกที่ผมเนี่ย ชอบมากแล้วก็มีไว้ในครอบครองนะครับนั่นก็คือปืนกระบอกนี้ นี่นะครับ CZ Shadow 1 นะโอ้โห สุดจริงๆนะครับปืนนะ CZ Shadow 1 ปืนปลอดภัยนะครับนี่ ก็มีบางท่านก็ถามนะครับว่าเอ๊ะ ปืนโมเดลใหม่ๆก็มีต้องเยอะแยะนะ Shadow 2 นะครับหรือจะเป็นโอ้โหหลากหลาย ทำไมถึงไม่ไปเลือก โมเดลอื่นนะผมก็จะตอบว่า ผมชอบ นะปืนโครงเหล็กแบบนี้ นะรู้สึกว่ามันแข็งแรงบึกบึน และในส่วนตัวก็ไม่คิดจะพกพาไปไหนด้วย ไม่คิดเลยนะครับรู้สึกว่าตัวปืนเนี่ยมันสมส่วน แล้วก็ดูเท่มากนะบอกเลยว่าเป็นปืนที่สวยแล้วก็เท่มากๆนะครับ Shadow One นะแบบเนี้ย คือแวบแรกที่ได้จับรีวิวนะครับจากร้านปืนกฤษณะ ก็ฝังใจเลยว่ายังไงเนี่ยถ้าจะมีปืน CZ ถ้าจะมีปืน CZ ผมจะเลือก Shadow One เนี่ยครับแบบนี้ นะเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับอันนี้ก็คือแบบสั้นๆนะ3กระบอกนะครับ3กระบอกถ้าจะจัดอันดับก็จะเป็นเช่นนี้เลย นะครับก็ถือว่าได้มาพูดคุยเล่าเรื่องกัน นะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิก เป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับที่เขาเรียกว่า ให้เกียรติผม นะในการรับชมในการพิมพ์คอมเมนต์นะครับดีมากๆเลยถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากๆนะเป็นของขวัญที่มีค่า สำหรับคนที่ทำคลิปวิดีโอนะครับอย่างผมนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง ครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ